กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขหรือ สบส จัดพิธีมอบรางวัลผู้ชนะเลิศ และรางวัลพิเศษการประกวดออกแบบมาสคอตและเครื่องแต่งกายเจ้าหน้าที่ประจำอาคารนิทรรศการไทย ในการเข้าร่วมงาน World Expo Osaka สองพันยี่สิบห้า Kansai Japan ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข มาเป็นประธานผู้มอบรางวัล การจัดการประกวดออกแบบมาสคอตและเครื่องแต่งกายเจ้าหน้าที่ประจำอาคารนิทรรศการไทยในครั้งนี้ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ก็ได้เปิดเวทีโชว์ ภูมิ เชิญชวนนักออกแบบทั่วประเทศ ส่งผลงานสร้างสรรค์ชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท โดยมีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดจากกว่า สองร้อย ผลงานด้วย
ครับวันนี้ก็เป็นการจัดงานเพื่อที่จะแถลงข่าว ในส่วนของมาสคอตและก็เครื่องแต่งกายของพนักงานประจำอาคารนิทรรศการ ซึ่งประเทศไทยจะต้องไปร่วมจัดงาน World Expo นะครับที่โอซาก้าในปี สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งก็ในส่วนหนึ่งของ ที โอ อาร์ หรือการจ้างงานเนี่ยเราก็ให้บริษัทที่เป็นผู้รับจ้างที่ได้งานเนี่ยจะต้องจัดให้มีการประกวด ส่วนของมาสคอตนะครับ แล้วก็ส่วนของเครื่องแต่งกายที่พนักงานจะต้องสวมใส่ ในการดูแลหรือในการต้อนรับนานาชาติที่จะเข้ามาชมนิทรรศการของประเทศไทยครับ
เข้ามาร่วม
มี มีผู้สนใจเยอะนะครับ ในส่วนของมาสคอตเองก็เกือบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของเครื่องแต่งกายก็น่าจะ ใกล้เคียงกันนะครับ มีผู้สนใจ เข้ามาส่งเข้ามากรรมการก็ พิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้มันสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่จะทำให้ชาวโลกเนี่ยจดจำได้ เวลาที่ไปเยี่ยมชมนิทรรศการของประเทศไทยนะครับ คะแนนใกล้กันมากครับ <laughs> คือคือใกล้เคียงมากนะครับ อย่างอย่างตัวมัสคอตเองเนี่ยที่เราได้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตาแล้วก็ที่เป็นวงที่อยู่เหมือนกับเหมือนกับเขาเรียกว่า เฉลียวนะครับ เฉลียวนี่คือไม้ปักหม้อยา อันนั้นก็คือ คิดมาจากส่วนของการแพทย์แผนไทยด้วยนะครับนั้นตัวมาสคอตเองเนี่ยมันก็จะสะท้อนอะไรหลายอย่าง ซึ่งผู้ที่จัดทำก็ทำเป็นตัวตุ๊กตาซึ่งง่ายต่อการที่จะทำแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาชมนิทรรศการได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องแต่งกายเนี่ย เข้าใจว่ายากในการตัดสิน เพราะว่ามีความใกล้เคียงกันมาก แล้วก็เป็นการแต่งกายที่เป็นชุด ยังมีความเป็นไทยแต่ว่าสไตล์เนี่ยมันก็จะใหม่ เหมือนกับยุคปัจจุบันที่สามารถที่จะสวมใส่ในการที่จะต้อนรับแขกของประเทศไทยที่จะไปเยี่ยมชมนิทรรศการของประเทศไทยได้ครับ
ครับ ก็เห็นผลงานเขาก็บอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างชุดได้ให้ใส่แล้วสวมใส่แล้วทำงานได้จริง นะครับ เป็นชุดไทยประยุกต์ขึ้นมา
แรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับก็อยากให้มันเป็นเหมือนทูตนะครับระหว่างไทยญี่ปุ่นนะครับเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ชุดก็จะเป็นสไตล์ที่ดูเรียบง่ายใส่ทำงานได้จริงครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ในการทำงานครับ
ก็ได้แรงบันดาลใจจากแมงสี่หูห้าตาครับที่เป็น อ่าเรื่องของพรหมวิหารสี่นะครับที่ก็อาจจะอาจจะสอดคล้องในเรื่องของการที่จะมาใช้ในธีมงานของด้านสาธารณสุขนะครับของที่จะจัดที่โอซาก้านะครับก็เลยนำมาใช้งานแล้วก็อ่านำเอาอัตลักษณ์ที่เป็น ซี ไอ นะครับก็คือตัวของโลโก้นะครับมาใช้ในการทำออกแบบแล้วก็ให้มีประยุกต์ในตัวของมาสคอตให้ดูมีความน่ารักนะครับแล้วก็สีที่ใช้หรือว่า pattern ต่างๆก็นำเอามาจาก Corporate Identity ที่เป็นตัวของงานที่จัดใน pavilion อยู่แล้วนะครับก็เลยน่าจะมีความสอดคล้องแล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นชุดมาสคอตจริงๆได้ครับผม
ใช่ครับ ตัวมัสคอตนี่ก็เป็นตัวแสดงสัญลักษณ์ของประเทศไทย จริงๆคือเฉลียว แต่ว่าตัวตุ๊กตาที่เอามาประดับด้วยเฉลียวเนี่ยก็คือตัวที่จะทำให้ทั่วโลกได้รู้นะครับ คือที่ผ่านมาอาจจะมีอย่างอื่น ซึ่งจดจำง่าย แต่ว่าเฉลียวเนี่ยเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยเข้าถึงความจำของคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับ ก็อยากเรียนว่าเฉลียวนี่คือความเป็นแพทย์แผนไทยในอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบันที่เรากำลังจะผลักดันให้แพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นธุรกิจบริการสุขภาพที่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็นำเงินตราเข้ามาประเทศได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของมาสคอตตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยให้ได้จดจำอีกเรื่องราวหนึ่งของเฉลียวได้ครับครับก็ในท้ายที่สุดนะครับต้องฝากพี่น้องประชาชนคนไทย และก็หลายๆท่านที่มีโอกาสเดินทางไป ยังประเทศญี่ปุ่นในห้วงที่จะจัด World Expo หรือนิทรรศการระดับโลกเนี่ยประเทศไทยไปร่วมจัดในช่วงของเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์หรือการนำเสนอของประเทศไทย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับการจัดงานซึ่งรัฐบาลเราลงทุนในการเข้าร่วมการจัดงานในครั้งนี้มากครับ